หมอบอกว่าแม่ย่าจะกลับมาเดินได้อีก แต่ก็ไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดคนหนุ่มสาวยังหายยาก แม่ย่าจะเจ็ดสิบแล้วค่ะ แต่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด อย่างน้อยๆก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ที่แม่ย่ายังมีโอกาสจะหายดี แล้วกลับมาเดินได้เป็นปกติ และทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าขวัญเอาคลิปวิดีโอมาจากไหนมาลงไหนบอกว่าช่วงนี้ไม่ว่าง ไม่ว่างจริงๆค่ะ คลิปวิดีโอที่ทุกคนเห็นก็คือคลิปวิดีโอก่อนที่แม่ย่าจะไม่สบายนะคะ ขวัญอัดคลิปวิดีโอไว้เยอะมากๆ แค่เอามาพากย์เสียงให้ทุกคนได้เห็นภาพตามก็แค่นั้นเองนะคะ และที่ที่ขวัญไปก็คือหลายที่มาก วิดีโอที่ยังไม่ลงก็ยังเยอะมาก ขวัญมั่นใจนะคะว่าไม่มีใครชอบดองคลิปวิดีโอเท่ากับขวัญแล้วล่ะค่ะ ดองเข้าไปค่ะ ดองเยอะมากๆเลยนะคะ และสิ่งหนึ่งที่ขวัญเห็นนั่นก็คือผลพลอยได้จากการที่แม่ย่าไม่สบาย คือทุกคนได้กลับมาเจอกัน ได้กลับมาคุยกันมากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ก็ต่างคนต่างอยู่ นานๆจะเจอกันที แต่พอแม่ย่าไม่สบาย เดี๋ยวคนนู้นมา เดี๋ยวคนนี้มา สรุปแล้วก็คือผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ห้าวัน สิบวัน ได้เจอกันตลอด นี่แหละค่ะ คือผลพลอยได้จริงๆจากการที่แม่ย่าไม่สบาย เพราะปกติแล้วบ้านหลังที่ขวัญอยู่ มันจะเป็นบ้านสองชั้น ชั้นล่างจะเป็นแม่ย่าอยู่คนเดียว เพราะก่อนหน้านี้น้องสาวคนเล็กยังไม่แต่งงานก็จะอยู่กับแม่ย่า พอน้องสาวคนเล็กแต่งงานก็ย้ายออกไปอยู่กับสามีแม่ย่าก็เลยต้องอยู่คนเดียว ขวัญกับสามีก็อยู่ชั้นสอง ซึ่งขาดเสียงหัวเราะไปนานมากๆเลย หลังจากที่แม่ย่าไม่สบาย เสียงหัวเราะนั้นก็กลับมา มันก็เลยทำให้ขวัญรู้สึกว่าบ้านมีชีวิตชีวา บ้านมีความอบอุ่นเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าแม่ย่าก็อยู่คนเดียวมานานมากๆแล้ว ตั้งแต่พ่อปู่เสียไปเป็นสิบกว่าปีแล้ว และแม่ย่าก็อยู่คนเดียวมาตลอดเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าก่อนหน้านี้ที่บ้านไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงคุยกันเลยค่ะ และตอนนี้บรรยากาศเก่าๆก็กำลังจะกลับมา มันก็ทำให้ขวัญหวนนึกถึงแม่ที่บ้าน ว่าเมื่อไหร่เราจะได้กลับไปหาแม่สักที เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่ ให้นึกไว้เสมอเลยนะคะว่าคนในครอบครัวสำคัญมากๆ ทำไมคนปากีเขาถึงรักครอบครัวมากๆ โดยเฉพาะลูกผู้ชาย เขาจะรักครอบครัวมากเลยค่ะ คือครอบครัวมาเป็นอันดับแรกก่อนสิ่งอื่นใด และตอนนี้ปากีสถานหนาวมากเลยค่ะ อากาศ สิบสี่สิบห้า องศา ทางไทยบ้านเราอากาศเป็นยังไงบ้างคะ หนาวแล้วหรือยัง ถ้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ